เป็นจังไหนเฮามื้อนี้
จังซี่มันต้องถอน
ว่าถอนยัง
ถอนเขียวครับ
<laughs> ใส่ใส่เบิ่งแผลดูเบิ่งแผลดู
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มื้อนี้เฮาสิไปไสครับ
กะจักน้ำโซเฟอร์นะครับโซเฟอร์พาไปใส่กระไปนั่นแหละครับ
เฮามาเบิ่งโซเฟอร์เฮานะครับ
เสียครับ
สิพาไปไสครับมื้อนี้
ครับ
เราถามตัว
เอา เอา
เราถามโซเฟอร์ไหม
อันนี้โซเฟอร์อันนั้นอันนั้นผู้อันที่ตาม
อันนี้ จี พี เอส <laughs> อันนี้ จี พี เอส อันนี้โซเฟอร์
ว่าอันนี้ต้องอันนี้กระเซียคือกันอันนี้กระเซีย
โอ้ เดี๋ยวเฮายังบ่แนะนำตัวเลย นี่ แนะนำตัวครับ
ครับ
ตัวตัว แนะนำตัว
เอาอย่าง
อ่ะ
เอาก็ว่ารถตัวซื้อเอียง
สู้สู้ไทยไหม
เออ
สู้คุยกันก่อน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมอ้นนาคเล่นน้ำนะครับผม
หมอนี่ด้วยครับ เฮ้ยแถวเลี้ยงๆนะ
โฆษณาอย่าสีฟันครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับผมไอเชียรูด อ่าไอนาคเล่นน้ำครับ
แล้วกับผมนะครับพระเอกของงานนี้นะครับ พระเอกไปรอ สวัสดีครับผมริวนางเล่นน้ำครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ
ยังไงมันหันเถอะ
เรามากับอาจารย์แชมป์นะครับ แล้วก็โซเฟอร์ของเรานะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เห็นแต่ใบหูก็รู้นะครับ ผู้ใดเกาะ
เอา
เอามีด
โอ้ยสูเปลืองอะไร
สวัสดีค่ะแม่
อ่ะสวัสดีครับ
ไปให้ญี่ปุ่นไปให้ญี่ปุ่นไปให้ญี่ปุ่น
มาไม่จะนานเท่าไรยังรออยู่บ้านนา
ฮอดแล้วนะครับ
ในใจตลอดมา
ไทยไม่เลย
แค่น้ำไหลออกตา วอนขอพรโอจัน
มื่อนี้เขากลับมาอยู่ที่
ช่วยบอก
อ่าเพลงใครครับลีโอเพลงใคร
สำนักงาน
เพลงอัน
คำที่เธอ
เพลงอ้ายอานนท์นะครับ
เอาไปบ่
มาเป็นบทเพลงว่าฉันรัก
ว่าคนเปิดประตูให้จัง
ขนาดนี้นะครับฮอดใส่แล้วครับ
ฮอด พิซซ่าแน่น
อันนี้นะครับเป็นร้านที่คุ้นเคยนะครับคือผมได้มารีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ร้านพิซซ่าเนเน่นะครับ มื้อนี้เราก็มาแวะกินข้าวอยู่แถวนี้นะครับ
จะมาสื่อไม่หรอกเป็นแบบตะไคร้สี ของซูพีม ปลอมแต่ว่า
นี่ก็จะเป็นบ้าน นะครับผม เฮ้ยพี่ที่มันมิดเนี่ยล่ะ เป็นยังไง
เอา
ครับ เอามาหนึ่งสอง สวัสดีครับ ผมลีโอนาคเล่นน้ำครับ
สวัสดีครับผมไอเชษฐวุฒิไอนาคเล่นน้ำครับ
สวัสดีครับ ผมไอ้นาคเล่นน้ำครับ
มื้อนี้นะครับเฮากะมาอยู่
อยู่ไสฮึ
ที่
อะไรนะศูนย์การเรียนรู้ เอ้า
โครงการฮักบ้านเกิดนะครับผม
<laughs>
ความสุขอยู่ที่บ้านเรานะครับ อ่ามื้อนี้เฮากะสิมาเยี่ยม เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ
มายาม
เขาเรียกว่า แกเป็นเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ แต่ว่าเราจะมารู้จักแกในวันนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแกมานะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นใครนะครับผมก็ถ้าจะเป็นยังไงนั้นก็
ผมบอกว่ามันมันอันนี้บท
คนไม่ ไอ้ตรงนี้นะครับ ก็เขาอ่าขายต้นไม้นะครับ อันนี้น่าเป็นบ่อ เป็นบ่อน้ำนะครับ
บ่อน้
ไม่รู้บ่ออะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นไม้ที่แกขายนะครับ ใครที่สนใจก็มาซื้อได้นะครับ เดี๋ยว location นะครับ เดี๋ยวไอเดี๋ยวจะบอก location อีกทีนึงนะครับผม อ่า
ำลักไปฝากลักไปฝากไอ้แม็กเลย
อันนี้ อันนี้ไอ้ต้นไม้ตะกบนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะครับผม หน่วยมัน
กินได้ปะ
หน่วยมันก็สิเป็นแบบนี้ครับ
กินได้ปะ
มันสามารถกินได้นะครับ มันมีรสชาติหวานนะครับ ถ้าถ้าถ้าอ่าเป็นลูกสุก ลูกสุกมันจะมีสีแดงสดๆแบบนี้นะครับ
กินได้บ้างนะ
อืม
สม
อืมหวานครับหวานแล้วก็มาดูทางนี้นะครับ อันนี้เขาจะเอิ่นหน่วยเฮิมนะครับผม เฮิมภาษาอีสานแปลว่าอะไรครับ
ใกล้
กระเฮือมเป็นภาษาอีสานไหม
เอ้ามันแปลว่าอหยังล่ะครับ เป็นภาษาไทย
ภาษาไทยใกล้สุกหรือเปล่า
มันก็จะประมาณว่าคือเอ่อสุกครึ่งครึ่งกลางๆเนาะครับผม อันนี้ อันนี้จะเป็นลูกที่ยังไม่สุกนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ถ้ากินเข้าไปรสชาติมันจะขมนะครับ
กินได้บ้างนะ
ว้าย มันก็ขมตัวเนาะ เอ้าผมสิเฮ็ดเพื่อคนเบิ่ง
คอนเทนต์โดดน้ำ
อร่อย
ไปยังยัง
มันหยบเลย
โอ้ย
หอดฟังบอ <laughs>
อันนี้ยังนี่ เอาไอ้สิลงมาแล้วบอก
ได้
โดดดู บูบลงกันแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
โย ทำอะไรครับลีโอ
มาอย่างเล่นครับ
ลีโอมานี่เร็วมานี่
กับข้าวมื้อนี้ครับ มียังไงครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าตำหยังก็คือหมอ
ตำบักหุ่งครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นตำสาหร่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มเป็ดเฮาต้มเป็ดบ้านๆนี่แหละอันนี้ก็เป็นไก่ย่าง
ปาด
เบิ่งนะครับ อันนี้
อันนี้ก็เป็น
เราขายต้นไม้อยู่
หาแล้วก่อน
อ่า ลาบนะครับ
ลาบเป็ด อันนี้ก็จะเป็นอ่าจุดขายอีกจุดหนึ่งก็คือมันเป็นไข่ ไข่เข่านะครับ ไข่เข่าก็คือไข่ไก่บ้านๆนี่นะครับ
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแหนมนะ
บ่แม่นแหนม
เขาจะเอิ้นหยัง แหนมโอ้ บ่นึกว่าสิว่าเจ้าของหั่นนะ
คิดว่าจะกินไม่หมดนะครับจะดูสภาพ เนี่ยข้างหน้าน่ะคือพี่ตั้มกินคนเดียว
เออมีแค่จานนี่ละ
<laughs>
มีสองห่อเดี๋ยวไว้ทาน
เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่นี่
โจ้ย
อืม อ่าลีโอครับทำอะไรอยู่ครับ
เบิ่งเอาถอยเฮ็ดหยังน่ะ คนสัมผัสก็ได้
อ่าก็เป็นพอเป็นพิธีแหละ
เดี๋ยวมันมันขี่ขี่ไก่เดียนได้นี่ ล้างออกซะก่อน
โอ้ย
ขี่ไก่เดียน
มันคือ
ขี่ขี่ไก่เดียน
มันคืออุจจาระหอยทากครับ
หอยทาก
มันเตะ
ไส้เดือน
คือนั่นแหละ
โอ้ขี้ไก่เดือน
อ่าเป็นไงบ้างครับไอ้ปกรณ์หลังจากกินข้าวเสร็จครับ
ก็ อิ่มมากเลยครับ
แล้วลีโอล่ะครับ
พุงออกครับ
ดูสิ
ไม่ได้
กินกินหลายๆนะครับ
วันนี้กินอะไรไปบ้างครับ
วันนี้ก็กินหลายอย่างนะครับ
กินอะไรล่ะ
กินหลายอย่างครับ
อ้าว
แม่นครับกินหลายอย่างครับ วันนี้ก็กิน
อ่ะรีบล้างครับรีบล้างครับ
วันนี้ก็ไปกินพิซซ่านะครับไปแวะกินพิซซ่าแล้วก็ เอ่อส้มตำยำทะเลรวมอะไรก็ตามประสาแหละครับ นะ
อาหารบ้านๆ
อันนี้จานใบเดียวก็ล้างไม่เสร็จสักทีนะก็ถ่าอันนี้นะ
มันมันแตกครับ
เอามาแจกว่ะ
ก็ก็วางไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ล้างใบอื่นไป
โย่ หัว ใส่หัวล่าง
ดูสิครับ จะอาจ อาจจะไม่สะอาดบ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับหน้าตาคนล้างนะครับ
เฮ้ย
หันไปทางนู้นครับพี่แชมป์ครับเป็นไงบ้างครับ
จะทายเลยสาระไปทายมันเป็นซีนไป โอ้ย รู้เรื่อง
เฮ้ยมันเบิดเลยเว้ย
กระทายสามสิบวิสามสิบวิซ้ำนี่แล้วก็ถ่ายบรรยากาศบรรยากาศเออตรงนี้เป็นจังสั้นจังซี่นะครับท่านผู้ชม
ได้ทำ
อยากได้อยากได้คอนเทนต์ดีๆป่ะ
อ่า
ไอ้โดนน้ำนึกได้
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอ่าสถานที่ที่เรามากินข้าวนอกบ้านนะครับ ก็ บรรยากาศดี ในทีระดับหนึ่งแล้วครับเออนั่นแหละ <laughs> ดูสิครับต้นไม้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ริมอ่า ข้างบ้านแหละครับเออ ก็ ก็จะมีปลา มีอะไรนะ โอ้ดูบรรยากาศรอบๆสิครับ อากาศเย็นครับไม่ร้อนไม่ อะไร
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พี่พี่อะไรครับ
พี่ซันครับ
<laughs> พี่ซันนะครับ อ่า พี่มามาอยู่กับพี่ตั้มได้ยังไงครับ
อ๋อก็ จริงๆพี่ไม่ได้รู้จักกับพี่ตั้มมาก่อนนะก็พี่ได้ไปทำงานของกสศ ที่อยุธยา
ครับ
คนรู้จักพี่เขาชวนพี่ไปก็เลยแล้วก็ไปทำงานนั้นแล้วก็พี่ตั้มก็ไปทำด้วยก็เลยรู้จักกับพี่ตั้ม ตั้งแต่นั้นแล้วก็แบบว่า
อ๋อ
มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าพี่กำลัง หาอะไรในชีวิตอยู่ด้วยก็เลยมาเจอพี่ตั้มก็คุยกับพี่ตั้มเออก็เลยแบบว่ามาขอมาอยู่กับพี่ตั้มมาทำงาน ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เป็นยังครับอันนี้
อ่าวันนี้ก็ว่างๆครับอ่า อะไรนะ <laughs> พี่ตั้ม
ต้นไม้ คนต้นไม้ครับ
นี่แหละครับ
คนไม่ขายบ่ครับ
คนขึ้นรถครับ
วันนี้มาเป็นพ่อค้าขายต้นไม้ เออครับปิดเทอมบ่มีหยังเฮ็ดมาขายต้นไม้
อาชีพเสริมครับ
รายได้หลัก
เขาเอิ้นต้นหยังนี่
ต้นบักเขียบ
ต้นมะเขียบครับ
ต้น น้อยนะ
ระวังรถนะครับ
อันนี้ไปไว้ข้างต้นฝรั่ง ตัด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
ครับ
พ่อตั้มนะครับ
ฮะ
พ่อตั้มนะครับ
พี่พี่ก็ได้เออเออเออ
อ๋อพี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ตั้มนะครับเป็นเขาเรียกยังไงครับพี่
ครับ เรียกเรียกอะไรยังไงครับ
อ่า เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องยังไงกับโครงการครับผม
อ๋อ ถ้าพี่ตั้มพี่ตั้มส่วนใหญ่เขาก็เรียกพี่ตั้มฮักบ้านเกิดครับ
อ๋อครับ
ฮักบ้านเกิดเป็นชื่อโครงการครับโครงการฮักบ้านเกิดความสุขอยู่ที่บ้านเราเนาะอยู่ตรงที่เราอยู่เนี่ยแหละ
ครับ
อืมก็ทำโครงการเกี่ยวกับ อ่าสนับสนุนให้เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ทำอะไรก็ได้เหมือนกลุ่มน้องนาคเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เราก็สนับสนุนว่าถ้านักนาคเล่นน้ำอยากทำ อะไรนะรำมวยโบราณแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอะไรพวกนี้ อยากขอรับการสนับสนุนทั้งเรื่องงบประมาณเรื่องรูปแบบกิจกรรมแล้วก็สนับสนุนไปแต่ต้องมีโครงการมีรายละเอียดกิจกรรมให้เรารู้หน่อยว่าอยากทำอะไรเราก็จะลงไปสนับสนุน ประมาณนั้นตามจริงมีหลายกลุ่มเนาะที่เราทำงานด้วย
ใช่
อืม
แล้วไอโครงการฮักบ้านเกิดนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงฮักบ้านเกิด ตามจริงบ้านพี่ก็อยู่นี่เนาะแล้วก็พอเรียนจบมาก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรทำที่บ้านแล้วก็ด้วยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม ทำค่ายอาสาทำค่ายเรียนรู้ทำค่ายเด็กไปตามที่ต่างๆทั่วทั่วประเทศแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำกลับกลับมาทำอยู่ที่บ้านวะ
อ๋อ
ก็เลยลองกลับมาทำที่บ้านพอกลับมาทำเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มติด แล้วก็พอติดแล้วเด็กหมู่บ้านอื่นมาเห็นเรารู้สึกว่าทำไมไม่ทำที่อื่นบ้างเราก็เลยเริ่มขยับขยายไปที่อื่นก็เริ่มรู้จักกลุ่มต่างๆ ทีนี้ไม่ใช่แค่สกลละก็ไปมุกดาหารไปกาฬสินธุ์ไปอุดรไปนครพนมเอาไปมาทั่วภาคอีสานเลย นี่นะครับเรารู้สึกว่าทุกที่มันก็เป็นบ้านเกิดเหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่บ้านเกิดพี่นะแต่เป็นบ้านเกิดของน้องๆเราก็ไปสนับสนุนเขาด้วย ประมาณนี้ครับ
ครับ อ่า <coughs> ที่ไหนต่อวะ <laughs> เดี๋ยวคือคำถามบอก แล้วก็ไอ ความคิดพี่นะครับ ใครหล่อสุดในนาคเล่นน้ำครับ เฮ้ย
เฮ้ยถ้าถ้าพี่ถ้าพี่ไปอยู่ก็น่าจะพี่แหละเราวะ
<laughs> โอ้
ไม่รอรอคนละแบบรอคนละสไตล์เออก็เห็นน้องๆในกลุ่มฮักบ้านเกิดก็ติดตามนาคเล่นน้ำหลายคน
อันอันนี้ไม่เกี่ยว อ๋อครับ
เออก็ดีหน่อยฮักบ้านเกิดตรงนี้แหละพวกพี่สนับสนุนให้เด็กรักกันให้คนรักกัน
อ๋อ
นะพวกพี่อะไรไม่ห้าม
แบบไหนครับ
ได้ทุกแบบครับแล้วแต่พวกคุณจะไปสร้างปฏิสัมพันธ์กันเอาเนาะ การรักกันเป็นเรื่องดีเนาะที่เหลือมันเป็นเรื่องของการปรับจูนทำความเข้าใจกันเหมือนเหมือนประเด็นฮักบ้านเกิดกับกับกับบ้านของตัวเองนั่นแหละถ้าถ้าแต่ละคนรักในบ้านเกิดของตัวเองนะมันก็มันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมล่ะอืมพยายามค้นหาแล้วก็สร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างการเรียนรู้กัน
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วนี่ไอโครงการฮักบ้านเกิดมีมีกี่สาขาครับ
มันก็มีที่นี่ที่เดียวแต่ว่าเราอยากสร้างน้องๆนี่กลับไปรักชุมชนของตัวเองรักในศิลปะวัฒนธรรมรักในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตัวเอง นั่นแหละอืมมันก็เลยเป็นร้อยสาขาเป็นพันสาขาก็ได้แต่ว่ามีรูปแบบของตัวเองไปไม่จำเป็นต้องมายึดรูปแบบฮักบ้านเกิดที่นี่ก็ได้ อืมที่นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนน้ำมันหล่อลื่น พี่แชมป์ เนาะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงคอยสนับสนุนให้น้อง เนาะ เป็นแบบนี้มากกว่าอืมไม่ไม่ต้องไม่อยากให้มองว่าพวกพี่เป็นแหล่งทุนเป็น เป็นเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นอะไรนะคือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียนรู้ด้วยกันและกันเนาะเพราะบางอย่างพี่ก็ไม่รู้เหมือนน้องเนาะว่าท่ารำเป็นยังไงถ้า
ครับ
ไอศิลปะการแสดงเป็นยังไงพวกพี่ก็ไม่รู้จักพวกพี่ก็เรียนรู้กับน้องแล้วก็เอาไปเผยแพร่ไปบอกต่อว่าเฮ้ยนาคเล่นน้ำ เจ๋งนะเรื่องการแสดงเรื่องอ่ารำมวยโบราณแบบนี้นั่นแหละพวกพี่จะเป็นสื่อกลางมากกว่า
เป็นแต่ล่ำนี่แหละครับอันนี้จะบ่เป็นตา
อืม
แล้วไอ ตรงนี้คือ เป็นเรียกว่าเป็นสตูดิโอหรือว่าเป็นอะไรครับ
เป็น พวกพี่เรียกว่า ศูนย์การเรียนรู้นะเป็น learning space เป็นพื้นที่เรียนรู้พื้นที่ทำกิจกรรม พื้นที่มาแลกเปลี่ยนมาแต่เราเขาเรียกว่าอะไร ถ้า ช่วงปกติก็จะมีเด็กๆเข้ามาเล่นเนาะอาทิตย์ที่แล้วก็มาเนี่ยมาทำแกนกระดาษทิชชู่กันทำเป็นเก้าอี้นั่งบางอาทิตย์ก็มาทำเนี่ยตัดขวดพลาสติกทำเป็นเนี่ยเนี่ยโมบายแขวนเนี่ยสีเขียวสีฟ้าสีชมพูเนี่ยอืมก็เปิดพื้นที่ให้ทำหลายอย่างใครชอบงานศิลปะแล้วก็เดี๋ยวผนังหลังนี้เราก็จะเปิดให้เด็กๆมาวาดรูปมาเขียนมาอะไรได้แล้วแต่ชอบ ถ้าช่วงหน้านาเสร็จตรงนี้ก็จะกลายเป็นแปลงผักแปลงสวนดอกไม้เด็กๆก็จะมาช่วยกันปลูกนะแล้วก็ขายทีที่แล้วเป็นเป็นสวนดาวเรืองเนาะ อืมนั่นแหละ ประมาณนั้น นี่หาปลาก็ยังได้เลย
อ๋อมีมีปลาด้วยใช่ไหมครับ
บางทีเด็กๆมัน มีมีมีพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาดุก เสาร์อาทิตย์ไหนว่างๆถ้าเด็กมันไม่มีอะไรทำก็มาตกปลาที่นี่กัน อืม
ไม่ไม่ไม่คิดค่าลงบ่อใช่ไหมครับ
ไม่ขอแต่ว่างมามาเหอะมาได้เนาะเรา
ดี
เราเราฝึกให้เด็กได้เรียนรู้ให้ได้ตกปลาเป็นตกเบ็ดเป็น
อ๋อตกเบ็ด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกปลานั่นแหละก็ใส่เบ็ด
เดี๋ยว
เออ
อ๋อ
ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายบางวันก็เป็นสิบคนมาเนี่ย มาหาปลาที่นี่กัน
ครับ
อืม แล้วก็มาก่อไฟเผาปลาย่างปลากินกันที่นี่ ก็ learning space มันก็เป็นเขาเรียก learning space ก็เป็นพื้นที่เนาะ learning ก็คือการเรียนรู้ นั่นแหละ อืม ก็เรียนรู้ทุกอย่างเลย
ครับผมแล้วที่นี่
อืม
ได้ได้ได้ยินว่าขายต้นไม้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าต้นไม้ก็ขายเหมือนที่พวกน้องๆไปช่วยกันขนเมื่อกี้เนี่ย ก็พูดง่ายๆคือเด็กมาน้องมาใช่ไหม อย่างน้อยก็ได้ค่าส้มตำค่า อะไรนะ ไอ้ไข่ต้มนั่นแหละ ก็เอาตังค์พวกนี้จากร้านต้นไม้เนี่ยมาซื้อให้พวกเราให้น้องๆได้กินกันได้แบ่งปันเนาะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็สนับสนุนต้นไม้มาซื้อต้นไม้แล้วก็เงินค่าต้นไม้ก็จะมาแบ่งมาเป็นค่าอ่านค่าทำกิจกรรมให้พวกเราเนี่ยแหละ อืม
ครับผมแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับพี่ตั้มขึ้นบันไดทำไมครับ
อ๋อพี่เตี้ยกว่าเราพี่ก็เลยขึ้นมา <laughs> มันไม่มีอะไรแล้ววิวมันได้เนาะเห็นครูแชมป์บอกว่าอะไรนะธรรมชาติสบายสบายพี่รู้สึกเออมันสบายสำหรับพี่
มันอินดี้คนมัน
<laughs>
บ้าน
ตามจริงว่าจะนั่งจะนอนคุยก็เออมันก็หนักไปอืม
มันสบายไป
ตามจริงถ้าสบายสบายเย็นๆก็จะชวนไปคุยในน้ำ
โอ้ย
อืมห่วงยางคนละอัน <laughs> ตกปลาไปด้วยคุยกันไปด้วย
<laughs>
ฮะถามอะไรนะ
เรื่อง
ไปคลิป ไป
ครับ ไอ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้มาหาพี่ตั้มนะครับเป็น เป็นอะไรนะพี่
เป็น จะว่าอะไรดี
หัวเรือใหญ่
ก็หัว เป็นเป็นเป็น พี่ก็เรียกตัวเองไม่ถูกว่ะก็เป็นพี่ตั้มฮักบ้านเกิดนั่นแหละเป็นเป็นเป็นพี่คนหนึ่งที่ชวนทำกิจกรรมอืมไม่อยากใช้คำว่าหัวหน้าไม่อยากใช้คำว่า อะไรนะแชมป์พี่ก็เรียกไม่ถูกอืม
บอส
นั่นแหละ ก็เป็นรุ่นพี่มา ทำกิจกรรมนั่นแหละ
ครับผม ก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มา ชมที่ ที่นี่นะครับ
ๆโครงการทางบ้านเกิด
โครงการฮักบ้านเกิดนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับทิ้ง location ไว้ได้ครับพี่
ได้อยู่บ้านกลางตำบลพลแพงอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าว่างอยากหนีออกจากบ้านทักสามสี่วันก็มาอยู่ได้ มีข้าวกินฟรีอยู่ฟรีแต่ว่ามาช่วยทำงานบ้างนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนี่ยบางวันก็เนี่ยมาชวนทำกระเบื้องอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
ทำงานศิลปะทำไอ้นี่ไปมาเลยอืมอกหักรักคุดตุ๊ดเมินก็มาอยู่นี่ได้
สนใจไหม <laughs> สนใจไหม สนใจไหม
นะบางวันก็มีน้องๆเด็กๆสาวๆแวะเวียนมาอืมมาเรื่อยๆ
ลีโอจะมาไหมครับ
นี้ยิ้มแบบอารมณ์เจาะเลย
<laughs> นั่นแหละ
และ และลีโอจะหาวันมาไหมครับ
<laughs>
โน่นต้องขออนุญาตคนนู้น
<laughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เราได้มาทำความรู้จัก
ถามถามก่อนแสงได้ใช่ไหม แสงได้ไม่ไม่มืดใช่ไหมพี่ไม่มืดใช่ไหม
ไม่
โอเค
ไม่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาได้ทำความรู้จักกับโครงการฮักบ้านเกิดนะครับเราก็มาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ ฝากสุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนไปติดตามผลงานอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับ ก็เราจะมีทางเพจนะครับ Facebook นาคเล่นน้ำมวยโบราณสกลนครนะครับแล้วก็มี TikTok นะครับบางมุมนาคเล่นน้ำมี YouTube นาคเล่นน้ำ Official นะครับแล้วก็แล้วก็มีลงรูปสวยๆนะครับใน Instagram นะครับผม Instagram นาคเล่นน้ำนะครับผมส่วนพี่ตั้มมีอะไรจะฝากไหมครับ
ไม่มีครับไม่รู้จะฝากอะไร
ฝากช่องทางการติดตามไอ้กลุ่มอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงๆ ติดตามนักเล่นน้ำเยอะๆ
มีเพจ ไม่พี่ตั้มมีเพจ
แค่นั้นแหละไม่ต้องมาติดตามพวกพี่หรอกเหนื่อย
<laughs>
<laughs> ก็สนับสนุนนี่แหละพวกน้องๆนักเล่นน้ำถ้าน้องๆนักเล่นน้ำมีผลงานมีอะไรนี้นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจพวกพี่ด้วยนะพวกพี่ก็แอบตามผลงานพวกเราอยู่ก็ถือว่าเป็นการอะไรถ้างานเยาวชนดีมีคุณภาพอ่ะ พวกพี่ก็ถือว่าได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองพร้อมกับน้องๆ อืม ทางบ้านเกิดนั่นแหละสนับสนุนเต็มที่แค่นั้นเอง
สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาแค่นี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผลงานก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ